ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับเฟกเกมวันนี้เราอยู่กันในเกม ARK Ark Survival Evolved Mobile กันนะครับว่าพูดปวดคลิปที่ไรเหนื่อยทุกทีเลยช่างมันเถอะครับแต่ภารกิจวันนี้ของเราคือการไปจับเจ้า chalicotherium กันนะครับซึ่งไอตัวนั้นก็เรียกกันง่ายคือก็ตัวกินเบียร์แหละแต่ก่อนที่เราจะไปจับครับผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำให้คุณครับนั่นคือที่ฟาร์มเหล็กของผมนะครับ คือเดี๋ยวนะปรับไปหมดนี่นะ เดี๋ยวกล้องโอเค นั่นนี่คือแหล่งฟาร์มที่ฟาร์มเหล็กของผมนะครับปกติบ้านผมจะอยู่เดี๋ยวเฮ้ยจะตก จริงแต่ บ้านผมจะอยู่ประมาณแถวๆตรงแถวๆถ้ำเนี่ยครับแต่ที่ฟาร์มเหล็กของผมจะเป็นแบบ เกาะเล็กๆนะครับซึ่งเกาะนี้มันดีอย่างไรคืออย่างแรกครับ มีเหล็กเยอะแยะมากเลยครับ อย่างที่สองครับคือมันไม่มีพวก raptor หรือ T-Rex หรือตัวอะไรครับมีแต่พวกแบบ พวกแบบสัตว์กินพืชเช่นแบบ พาราซอร์อันไคโล ไทรเซอราทอปบอนโตประมาณนี้ครับแล้วก็สเตโกเนี่ยแล้วก็พวกหมูอะไรประมาณนี้ ไหนๆผมก็แนะนำมาขนาดนี้ละไปเราก็เดี๋ยวผมพาทัวร์บ้านเลยกันนะกันอันนี้เป็น แบบแหล่งประดิษฐ์ของนะครับพวกลูกกระสุนปืนดาบ crossbow อะไรประมาณนี้ก็ ว่าแต่แล้วแต่กันไปนะครับในครกนี่ก็จะเป็นพวกที่ตำดินปืนเป็นหลักนะครับเพราะว่าเวลาอาวุธหรือเสบียงของหมดเนี่ยผมก็จะมาเติมที่นี่นะครับตัวที่ข้างบนนี้สองอันนี้คือเป็นเตาหลอมเหล็กนะครับ ก็หลอมได้เยอะเหมือนกัน อันนี้ผมขี้เกียจขุดก็ขุดไปน้อยๆหน่อยคือ เดี๋ยวเหล็กมันจะไม่สปอนโอเค พอเราก็ผมก็พาทัวร์บ้านเสร็จแล้วไปต่อไปเราก็ไปกลับบ้านไปจับเจ้า chalicotherium กันเลยนะครับ ไป
2,000 years later.
เอาละครับตอนนี้ผมกลับมาถึงบ้านของผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปดู ของที่จะเอาไปจับเจ้า chalicotherium หรือตัวปลาหินหรือปลาขี้นั่นแหละครับ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับของที่เอาไว้จับ สิ่งที่ต้องเตรียมอย่างแรกเลยคือแก้วนะครับ เพื่อที่จะไปใส่เบียร์เพื่อจับมันนะครับผมว่าแก้วไม่พอเนี่ยต้องดูซีเมนต์กับซีเมนต์พอหรือเปล่า พอหรือไม่พอเนาะ ไม่พอจริงๆด้วยครับมีแค่3แก้วเอง ไม่รู้จะได้หรือเปล่าแล้วก็ช่างมันเถอะครับเราก็มาดูส่วนของถังเบียร์นะครับที่จะไว้จับเจ้า chalicotherium นะครับ หรือเราสามารถกินเองก็ได้กดเข้าไปดูเลยครับ นี่ครับ อย่างแรกที่เราต้องเตรียมคือแทสประมาณ100ขึ้นละมั้งครับแล้วก็เบอร์รี่ เราก็จะได้เป็น เจ้าเบียร์ liquid นะครับซึ่งมันเป็นพวกเบียร์เหลวคือยังเอาไปจับไม่ได้คือเราต้องใส่ขวดเปล่าก่อน ซึ่งขวดเปล่าผมมีแค่3อันเองคือผมต้องการประมาณ 5-6 อันนี่แหละครับเดี๋ยวผมไป craft มาเพิ่มก่อนโอเคเดี๋ยวกลับมาครับโอเคครับก็เมื่อกี้ผมก็เพิ่งไป craft ซีเมนต์มาประมาณ10อัน นี่นะครับโอเค แล้วก็มาดูส่วนผสมของแก้วว่าเราต้องใช้อะไรในการ craft มั่ง แก้วนี่ ซีเมนต์7หนัง5คริสตัล2คริสตัลก็ใกล้ๆบ้านผมใกล้ๆบ้านผมเลยครับเมื่อกี้พูดผิดลิ้นพันโทษที แล้วก็เอาซีเมนต์มาใส่นี่เลยโอเค ได้แก้วมา2อัน5อันพอดีครับพอดี แต่ไม่รู้ว่าจะจับได้หรือเปล่าหรืออาจจะใช้10อันขึ้นก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะ2อันติดเลยก็ได้มั้งเจ้า chalicotherium โอเค craft ไปเลย แปะแปะแปะ โอเคเมื่อเราได้มา5อันแล้วเราเก็บของไว้ที่เดิมเลย โอเคเฮ้ยหนังทำไมมันเยอะแยะจังเลยวะ ทิ้งเนื้อเน่าไปก่อน เฮ้ยทิ้งดิโอเค ปึ๊บ เนื้อเน่าเต็มเลยนะหมักเนื้อให้ตู้หมักก่อน เฮ้ยเนื้อเหลือน้อยละช่างมันเถอะครับ โอเคแล้วก็ขึ้นไปหมักเบียร์ไปใส่เบียร์กันเลยไป วิธีใส่เบียร์ก็ง่ายๆครับแค่ ดึงแก้ว เข้ามาในลังเบียร์ เราก็จะได้เป็นขวดเบียร์หนึ่งอันนะครับโอเคแล้วก็ใส่ลงไปเลย แปะ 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 แปะโอเคเมื่อเราได้มาแล้วเราก็ไปหาเจ้า chalicotherium กัน ไป เลย ไปดีวะ ไปตัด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  โอเคครับตอนนี้เราก็เจอเจ้า chalicotherium กันแล้วนะครับซึ่งอยู่ข้างหน้าผมเลย มันก็จะมีหน้าตาลักษณะคล้ายๆวัวคือเราต้อง หานกไปจอดหาที่ให้นกจอดเพื่อที่แบบ นกเราจะได้ปลอดภัยนะครับอย่าตรงนี้เอามาตรงนี้เดี๋ยว raptor มา raptor ตรงนี้ยิ่งเยอะอยู่ ยิ่ง spawn บ่อยอยู่ลงตรงไหนดีลงบนหินนี่ ลงดิ โอเคแล้วก็ลงแล้ว passive มันเอาไว้นะครับเดี๋ยวนะ โอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวนะปึ๊บ เอาจะ passive นะ
2,000 years later.
ไปศัตรูอยู่ข้างหน้าเรานะครับ ตรงนี้นะเจ้า chalicotherium เวล4น่าจะจับง่ายอยู่มั้งครับโอเคแล้วก็ลากเบียร์มาไว้ตรง ช่องที่เราจะ ใช้งานโอเคแถม pickaxe ไปแล้วกัน ไป เริ่มทำการจับครับ วิธีจับนะครับก็อย่าเข้าไปใกล้มันมากนะครับเดี๋ยวมันจะ สะดุ้งตกใจโอเคย่อไป ไปปุ๊บตรงนี้ ครับโอ้ ทีเดียว 52% เลยครับคือผมไม่ต้องค้ามา5อันก็ <laughs> แต่แรกก็ได้นี่ ดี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  ดีดีอยู่ดีอยู่โอเค ก็รอมันหิวนะครับเอ้ยนั่น โอวี raptor หนีตัวอะไรมันอะ raptor เหรอ เฮ้ยต้องไปดูก่อนต้องไปดูก่อน แยมลูกซองไว้เลยเป็นกำนันพร้อมแล้วอ่ะ มีตัวอะไรมั่งเอ้ยมีตัวอะไรอยู่แถวนี้มั่ง ถ้าไอตัวให้เราจะแบบ passive แล้วมันโดน ตัวอื่นตีนี่คือค่าที่ผม passive ไปนี่มันจะหายหมดเลยนะครับ <laughs> คือแบบ อะไรเนี่ย หรือถ้ามันตีเราอ่ะ มันก็ค่า passive เอ้ยค่าไอ้ที่เรา ให้มันไปมันก็ไม่ลดครับแต่ถ้าเราไปตีมันอ่ะหายหมดเลยครับพี่น้อง ต้องปกป้องไว้ดีๆนะครับแล้วอย่าเข้าใกล้มากนะครับมันตีเรา แล้วมันจะอาละวาดไปโดนตัวอื่นแล้วตัวอื่นก็จะมาตีมันแล้วมันก็จะตาย หานานมากนะครับตัวเนี้ย ตอนแรกอุ้ยหาทั่วแมปเลยครับ ที่ไหนได้อยู่หลังบ้านผมเนี่ย
ปัง
<laughs> รอมันหิวรอมันหิว เฮ้ยคลิปนี้มันจะน่าเบื่อเกินไปไม่มีตัวอะไรมาเลยนะ ยังไงก็ช่างมันเถอะครับมันก็ ถือว่าเป็นการดีอยู่ เมื่อไหร่มันจะหิวเนี่ย หิวยากหิวเย็นน้ำลายอ่ะ เอ้ย บางทีผมก็เป็นคนใจร้อนก็ รออะไรไม่ค่อยจะได้ คลิปอ่ะพูดถึงอ่ะคลิปหน้าผมน่าจะได้ไปแบบพวกเมืองหนาวประมาณเนี้ยไปจับพวกหมาป่าประมาณเนี้ยอยากได้หมาป่ามากเลยตอนเนี้ย หรือถ้าอยากให้จับตัวอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะครับ ส่วนนกอาเจนเดี๋ยวเมื่อผมยังไม่ถึงในการขี่นกอาเจน ก็อาจจะยังไม่จับตอนนี้เลยก็ได้เดี๋ยวเมื่อถึงการจับ นกอาเจนเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะพา ขึ้นเรือไปจับมันเลยนะครับคือผมจะไม่ใช้นกนะครับ ใช้เรือดีกว่าครับคาบมาแล้วกลัวเสียดายกลัวไม่ได้ใช้ เฮ้ยหิวยังนี่
Later.
โอเคครับตอนนี้มันก็หิวเป็นที่เรียบร้อยนะครับมันจะขึ้นอย่างนี้โอเคแล้วก็ ย่องไปแล้วก็เข้าด้านหลังมันครับ อย่าเข้าใกล้มากแล้วเดี๋ยวมันจะอาละวาดโอเคตอนนี้เราก็ได้มาแล้วครับเจ้า chalicotherium นะครับมันมี tap to sit down ด้วย เฮ้ย ให้เบียร์แล้วมาเชี่ยเนี่ยคือผมกดหน้าจอไปทีนึงคือมันนั่งยืนนี่ไง stand up นะแป๊บนึงผมขอ อ้าวนั่งเองใช้เลยแป๊บนึงผมขอใช้นกเวทแป๊บโอเคให้มันstop ไว้เดี๋ยวผมจะว้ามันกลับบ้านเองนะครับคือขี้เกียจลากมันไปคือน่าจะ แบบวิ่งช้าคือผมใจร้อนอะคือวาร์ปเอาดีกว่าแล้วก็ ขณะที่เรามาวาร์ปแล้วก็ไปคาบอ่านเอาก็ได้ไป พาราดอนลงมา ฟอนโร ลงมาลงมาลงมา ดีมากเด็กดีไป กลับบ้าน โอเคครับ ตอนนี้เราก็ขับนกมาถึงบ้านแล้วนะครับ โอเค แล้วก็วิธีการวาร์ปสัตว์ที่เราจับมานะครับ คือเข้าไปที่กระเป๋า กดไปที่ตัวรูปคนนะครับ แล้วกดคำว่าทีมตรงนี้ ตรง 25/40 นี่ กดเข้าไป แล้วก็หาชื่อมันนะครับไหนวะ chalicotherium นี่ chalicotherium เวล 5 ห้ามกด unclaim นะครับ เดี๋ยวมันตายครับ ต้องกดองค์ว่าไอ้นี่มีคำว่า request เนี่ยครับ โอเค ด้านขวามือเราเนี่ยครับ กดไปเลย กด อย่ากด cancel นะครับ กดไอ้เรียกว่าอะไร ไอ้ตกลงไป มันก็ทำการ request มาให้เรานะครับ หลังจากที่เรามา request อยู่แล้วก็ไป craft arm มันดีกว่า เราเอ้ย เราเรียนรู้ยังนี่ เมื่อพูดถึงเราก็ลืมเลย เวลเท่าไหร่ 42 ป่ะ ที่ดูผ่านๆมา 42 ป่ะ โอ้ทำไมแหลกจัง 42 ป่ะ นี่ไง chalicotherium โอเค เรียนรู้ไปเลย ครับ น่าจะครับใน เขาเรียก smithy เขาเรียกอะไรว่าลืมละ น่าจะประมาณ smithy แหละ โอเค chalicotherium เหล็ก 45 หนัง 200 265 ไฟเบอร์ 180 อันนะครับ แล้วก็ craft เลยคืออุปกรณ์เตรียมมาแล้ว แปะ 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 บางทีก็ craft นานเกินไปแล้วเนี่ย โอเคได้แล้วครับ โอเค แล้วก็ไปดูว่าเจ้า chalicotherium มันวาร์ปมาหรือยัง เอาอยู่ไหนอ่ะ มายัง มาหรือยัง มันขึ้นว่ามาแล้วเนี่ย มันจะมี รูปไอ้นี่อยู่ รูปขึ้นอ่ะ เอามันอยู่ตรงไหนเนี่ย request มาแล้วนะ อ๋อ นี่นี่นี่อยู่ตรงข้างบ้านเราเลย โอเค แล้วก็ไปใส่อานให้มันเลย ใส่ปุ๊บ ติดตั้ง โอเค ขึ้นคีย์นะครับจังหวะนี้ โอเค แล้วก็มาดู skill ของมันว่ามันมีแล้ว กดตีธรรมดา ธรรมดา กดเลื่อนขึ้น จะเป็นการ อ๋อ ปาหิน เท่โคตรเท่นะครับพี่น้อง โอเค ลองปาใส่กระโดดดิ อู้ทีเดียวตายครับ <laughs> โคตรดี เฮ้ย อันนี้คือท่าอะไร ท่ากินเหรอ ท่าอะไรนี่ มันเอาไว้ทำอะไรนี่ เฮ้ย มันฟาร์มพวก thatch พวกอะไรได้อยู่ พวก thatch พวกไม้อะ เนี่ยจะปาทำไม มันมีสองท่าคือท่าพะโงกหัวถ้าเลื่อนลงในทางขวาเอ้ยทางซ้าย สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ถ้าคุณอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาหรืออยากให้ตัดเกมอะไรก็บอกมาก็ได้ หรือในเกมนี้จะจับตัวแล้วก็บอกก็ได้ก็ไม่ว่ากัน โอเค ไปสำหรับคลิปนี้ก็ จบแล้วครับ ออกไปได้แล้วครับ ไปไปไปนี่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 